แพ้อีกแล้ว <laughs> แมนยูครับ แพ้อีกแล้วครับท่าน นะอะไรมันจะแพ้ซ้ำแพ้ซาก แพ้แล้วแพ้เล่านะครับแพ้แบบไม่รู้จักเหน็ดแพ้แบบไม่รู้จักเหนื่อย <laughs> จริงๆก็ มันพอเข้าใจได้นะครับความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดเนี่ยนะเพราะว่า ในศึกพรีเมียร์ลีก มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรแล้วนะไม่มีไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้ว นะครับแพ้ทุกนัดก็ ไม่ตกชั้น ชนะทุกนัดที่เหลือก็อันดับก็คงจะไม่ได้ขยับขึ้นไปสูงกว่านี้สักเท่าไหร่ มันก็จะอยู่ตรงนี้แหละสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับจองจองพื้นที่แถวนี้ไว้เผลอๆอาจจะลงไปถึงสิบเจ็ดเลยก็เป็นได้นะครับมันก็เลยแพ้ไปไม่มีปัญหานะครับแต่ พอมันแพ้ซ้ำแพ้ซากแพ้แล้วแพ้เล่านะครับแพ้อยู่นั่นแหละ เอาตรงๆนะ คือมันละเหี่ยใจอ่ะมันอดจะละเหี่ยใจไม่ได้ และที่สำคัญมัน มันดูบอลแล้วมันเสียสุขภาพจิต เกิดมาจาก อืม ต้องใช้คำว่าตั้งแต่ขายวิญญาณให้ปีศาจแดงนะฮะอันนี้ผมนะ ตั้งแต่ขายวิญญาณให้ปีศาจแดงเนี่ยนะครับสามสิบกว่าปี เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละครับแมนยูแพ้ในลีกสูงสุด สิบหกนัดเข้าไปแล้ว แล้วมันยังมีโอกาสเพิ่มอีกเพราะมันยังเหลืออีกสามเกมนะครับมันอาจจะไปเป็นสิบเจ็ด สิบแปด หรือสิบเก้าเลยก็เป็นได้ โอ้โห นะทั้งๆนี่ขนาดเข้าใจนะว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยพรีเมียร์ลีกปล่อยมันไปเถอะ ไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป เปลืองสิ้นเปลืองพลังงานกับพรีเมียร์ลีกแล้วมุ่งเน้นไปที่ยูโรปาลีกเลยทุบหม้อข้าวในพรีเมียร์ลีกทิ้งนะตียูโรปาลีกให้แตกเพียงอย่างเดียวเข้าใจ นะครับเข้าใจได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มันเสียสุขภาพจิต นะ มันเสียสุขภาพจิตมึงมึงเล่นแพ้ยันเตเลยมึงเล่นแบบ ไม่ชนะใครให้ให้เด็กผีได้ชื่นใจบ้างเลยนะครับ ไม่เอาเข้าใจได้แต่มันก็ต้องมันก็ต้องคำนึงถึง ศักดิ์ศรีอะไรบ้างนะอ้าวโอเค นะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ขี้เกียจบ่นมากนะครับเดี๋ยวก็หาว่าเฮ้ยแมนยู มันต้องไปเน้นในยูโรปาลีกนะก็ตามนั้น <laughs> เอ๊ะ หรือว่าผมนี่ ผมอาจจะลืมอะไรไปบางอย่างนะครับ คือช่วงหลังนี่อย่างที่เคยบอกอะ่ะ ก่อนเกมแมนยูผมจะแก้เคล็ดนะครับด้วยการ โกนหนวดให้มันเกลี้ยงเกลาเลย ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ย มันไม่มีหนวดให้โกนผมมานั่งนึกอ้าวไม่มีหนวดให้โกนทำไงดีวะ ในร่างกายเรายังมีอะไรที่มันเป็นเส้นขนหรือเปล่า ปรากฏว่ามีนะฮะมียุบยับเลยนะครับแล้วมันดู รกรุงรังด้วยเมื่อวานเนี้ยก็นึกขึ้นได้เออจริง ลืมลืมโกนแล้วมันเกิดอาการที่ภาษาอังกฤษภาคว่า Dragon Eat Noodle หรือแปลเป็นไทยนะฮะ Dragon Eat Noodle ก็ มังกรกินหมี่ว่าแล้วนี่ครับ นี่ ไอ้ที่ผมถืออยู่ในมือ เอ้ยนี่ที่ผมถืออยู่ในมือโอ้ โห นี่กี่โกนขนแขนให้ดูโกนขนแขนให้ดูปรืดปรืดปรืด ที่ผมถืออยู่ในมือ KAÏ GROOMING ครับ ที่โกนขนน้องชายที่โกนขนน้องสาวหรือที่โกนขนเดวิดมอยหรือที่โกนขนหมออ้อยถุยอีเหี้ยเยอะเหลือเกินเอาเป็นง่ายๆแล้วกันนะฮะที่โกนขนน้องชายหรือน้องสาวชายก็ใช้ได้ หญิงก็ใช้ดีเฉพาะอย่างยิ่งหน้าร้อนที่อากาศมันร้อนอบอ้าวแบบนี้นะครับไอ้ตรงจุดซ่อนเร้นเนี่ย มันจะหมักหมมนะครับเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะฮะมันชุ่มโชกเหงื่อไหลใครย้อยเพราะนั้น ใช้มันนะครับตกแต่งหรือไม่ก็โกนมันออกไปนะครับถ้าไม่โกนมันออกไปมันอาจจะรกรุงรังมากนะครับแล้วมันก็ อย่างที่ผมบอกอะ Dragon Eat Noodle ไอสัตว์พอลุกขึ้นมาปุ๊บแม่งดึงตึงป๊าบไอ้เหี้ยสะบัดออกมาเลยว่าไอสัตว์เจ็บชิบหายนะครับเพราะฉะนั้น จัดไปครับ KAÏ GROOMING ใครดูช่องบอบู Channel นะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษแบบสุดๆโปรโมชั่น ห้าจุดห้า มีสองราคามานำเหนือราคาแรกนะครับลดกระหน่ำซัมเมอร์สยอง เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อย นะฮะจากราคาเต็มเนี่ย สองพัน เศษๆเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทลดกระหน่ำ summer sale กันไปอันนี้คือโปรแรก อีกหนึ่งโปรเป็นโปรลับเฉพาะนะครับช่องบอบูเท่านั้นนะคือโปรที่ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท แต่แถมใบมีดนี่นะครับแถมใบมีดไอเนี้ยแบบเนี้ยแล้วใบมีดเขาแพงนะใบมีดอันนึงก็ห้าร้อยแปดสิบกว่าแล้วนะครับอันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท จัดไปนะครับมีสองช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วก็สามทุ่มนะครับ ถึงเที่ยงคืน นะมีแค่สองช่วงเวลาที่จะใช้โปรนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทว่าแล้วอย่ารอช้าไปจัด KAÏ GROOMING นะครับมา ตกแต่งนะครับมา โกนขนน้องชายให้มันดูสะอาดสะอ้านให้มันดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือถ้าหญิงจะซื้อไปนะครับก็เอาไปตกแต่งให้มันเป็นสามเหลี่ยมทองคำให้มันดูสวยงามนะครับ หน้าจุดจุดจุด <laughs> นะอ่ะอย่าลืมนะครับตอนนี้ของปลอมแม่งระบาด เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อของปลอมเข้าไปเนี่ยนะครับ รับรองไข่มึงโดนบาดเป็นแผลแน่นอนแต่ถ้าของจริงเนี่ยไม่มีโดนบาดดูง่ายๆครับกล่องอันนี้กล่องแบบออกใหม่นะครับแพ็กเกจแบบออกใหม่นะครับของปลอมอ่ะมันเอากล่องห่วยๆกล่องเก่าๆเนี่ยไปใช้นะครับดูนะฮะอันนี้คือกล่องใหม่สีสันสวยสดงดงามนี่มีสีดำนะครับแล้วก็ อันนี้สีอะไรวะนั่นแหละดูสวยงามนะครับฝากกันไว้ด้วยแล้วกันกับโปรพิเศษของ KAÏ GROOMING <laughs> นะ ผมก็ต้องใช้เพราะว่า อย่างที่บอกนอกจากมังกรจะกินหมี่แล้วบางทีอ่ะเราอาจจะต้องแก้แก้เคล็ดให้แมนยูชนะเดี๋ยวคอยดูฮะ นัดหน้ากูโกนแม่งก่อนเลยดูดิแมนยูมันจะชนะหรือเปล่า <laughs> ทีนี้ย้อนกลับไปในเกมล่าสุดของพลพรรคปีศาจแดงเมื่อคืนนะครับ เอาจริงๆเนี่ยรูเบนอาโมริมทำในสิ่งที่เด็กผี ทุกหมู่เหล่าเนี่ยอยากจะเห็น คือคือเรารู้กันอยู่แล้วว่า พรีเมียร์ลีกแม่งไม่มีความหมายอะไรแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ เกมในพรีเมียร์ลีกเอาตัวสำรองให้โอกาสเด็กดาวรุ่งจากโรงเรียนลูกกรอกคะนองแล้วก็เก็บตัวหลักพักตัวหลักเอาไว้ใช้ในยูโรปาลีกโดยเฉพาะอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าเขาจะเอาตัวสำรองลงเห็นไหมครับเขาจัดทีมต้องใช้คำว่าทีมชุดสองเลยก็ว่าได้เอาตายบายินดีครับยืนเฝ้าเสาแทนองเดรโอนาน่าเซนเตอร์แบ็กสามตัวก็ใส่เจ้าหนูไทเลอร์เฟเดริกสันนะครับเฟเดริกสันเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงแบ็กซ้ายใช้แฮร์รี่อาร์มาสนะครับเห็นไหมกองหน้าใช้ชิโดโอบิมาตินเท่านั้นไม่พอเอาลุกชอนะครับที่เพิ่งหายเจ็บนะครับลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ทางซ้าย เมสันเมาส์ยังแทบจะไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงเลยแล้วก็หายเจ็บไปนานเพิ่งกลับมาเรียกความฟิตกลับมาได้ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอะไรมากมายก็ส่งลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นทีมชุดสองเราอยากเห็นอยู่แล้วนี่เก็บไว้เลยนะครับพวกตัวหลักโอนันห้า แฮร์รี่แม็กควายเลนี่โยโรนะครับนุสแซมัสราวีเก็บเอาไว้ก่อนบรูโน่แฟร์นันกาเซมิโร่เก็บเอาไว้เลยนะครับรวมถึง <laughs> ลัดมุสฮอยลุนตอนนี้เป็นตัวหลักก็ต้องเก็บเอาไว้ ใช้ชุดสองลงเล่นนะครับอ่ะเปิดเกมขึ้นมา เบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มเขา ร้อนแรงกว่านะครับฟอร์มเขาร้อนแรงกว่าเกมรุกเขามีความจัดจ้านนะเขามีบริยองเอมโบโมเขามีโยอันวิสซ่านะครับ เขามีตัวเจ็บๆทั้งนั้นนะไอ้เควินชาเดอร์อะไรพวกเนี้ยนะครับตัวเขาแบบจี๊ดๆ เปิดเกมมา ไม่นาน นะครับก็ตามเชิง เจ้าบ้านอย่างสโมสรผึ้งน้อย ครองบอลบุกมากกว่าแล้วก็พยายามโจมตีแมนยูเนี่ยนะครับด้วยลูกกลางอากาศเราจะเห็นเลยนะฮะ ได้ทุ่มกูทุ่มไกลเข้าเข้าใส่เขากดดันเลยนะครับลูก set piece บอมใส่เลยนะครับลูกเปิดจากริมเส้นลูก cross จากด้านข้างนะแล้วเวลาเข้าบอลเนี่ยนะครับเขาเห็นเด็กแมนยูเนี่ยโอ้โห หน้าตาแม่งละอ่อนละอ่อนทั้งนั้นเลยเด็กสิบแปดเด็กยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย เบรนท์ฟอร์ดแม่งเข้าบอลเร็วเข้าบอลแรงเข้าบอลหนักครบสูตร ยังไม่ทันไรเป็นรองแล้วนะครับ เบรนท์ฟอร์ดครองบอลบุกได้มากกว่า นะครับ แต่แมนยูก็อาศัยการเปลี่ยนจังหวะ transition นะอาศัยการดักบอลแล้วก็ เปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกนะแบบฉาบฉวยเร็วก็มาได้ประตูนำนะครับมาได้ประตูนำจากไปตัดบอลมาแล้วก็จู่โจมเลย คอบบี้เมนูจ่ายให้อลิฮันโดกานาโชทางซ้ายไอกานาโชแม่งก็ปาดด้วยซ้ายโอ้โหธรรมดา นะฮะปาดด้วยซ้ายนี่ไม่ค่อยแม่นเมื่อวานนี้ปาดด้วยซ้ายโอ้โห และเป็น เมสันเมาส์นะครับ พุ่งเข้าไป ชาร์จตุงตะข่ายตรงนี้ต้องชมเมสันเมาส์ว่าหาตำแหน่งนะครับอ่านเกมได้ดีแล้วก็มีสัญชาตญาณโอ้ยนานๆจะยิงทีพอเมสันเมาส์ยิงโอ้โหไอ้เหี้ย เราก็ดีใจดิโอ้ยเหี้ยเมสันเมาส์ยิง นะครับ ที่ไหนได้หลังจากนั้น <laughs> หายนะมาเยือน <laughs> หายนะมาเยือนจริงๆนะครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ แทนที่แบบจะเล่นรักษาสกอร์ด้วยความเหนียวแน่นแข็งแกร่งสิ่งที่เราเห็นคือแม่ง จ่ายบอลกันขาดขาดเกินเกิน โดนบีบก็เอาตัวไม่รอดนะครับคุณภาพการรับส่งบอลเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะคือการยืนตำแหน่งอีกนะครับยืนตำแหน่งกองหลังสามคนเนี่ยมันสับสนมันมั่วซั่วไปหมดนะครับเมื่อวานนี้หลังสาม มีมาไตเดอร์ลิกนะครับยืนตรงกลางทางขวาเป็นไอ้เจ้าหนูเฟรดดิกสันนะฮะแล้วก็ทางซ้ายเป็น ลุคชอเราจะเห็นเลยลุคชอแม่งเกือบทำเข้าประตูตัวเองตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มนะครับไม่ไม่เข้าใจกันกับเอาตายบายินดีอะไรแบบเนี้ยคือมันเห็นลางร้ายมาตลอด แล้วก็มาเสียประตูจนได้นะครับมาเสียประตูถามว่าเสียประตูเพราะอะไรก็นี่ไง คือคือจังหวะที่เสียประตูเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเขาทุ่มไกลเข้ามากดดันนะแล้วแมนยูก็เคลียร์ไม่ออกสุดท้ายบอลไปฉลับไออีเบิ้มเนี่ยเข้าประตูตัวเองแต่ก่อนเบรนท์ฟอร์ดจะได้ลูกทุ่มไกลนะครับ นะฟังผมดีๆนะ ที่มาของการทุ่มไกลเนี่ยของการเสียลูกทุ่มของการเตะออกข้างอ่ะ คือตอนนั้นบอลอยู่ทางขวา กับแพทริก ดอกู นะฮะหรือที่ผมเรียกมันว่าไอ้หำ นะฮะ และอยู่ดีๆเนี่ยนะครับไอ้หำเนี่ยนะฮะ มึงเตะสกัดภาษาบ้านป้ามึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับมึงเตะจุดพลุตูมเตะจุดพลุ มาหน้าปากประตูตัวเอง ซะอย่างนั้น อืมมึงจะบ้าหรือเปล่า ใครสั่งใครสอน ใครบอกให้มึง เป็นกองหลังสกัดบอลหรือเตะบอลผ่านบอลมาหน้า มาหน้ากรอบเขตโทษมาหน้าปากประตูตัวเอง มึงบ้าหรือเปล่ามึงเป็นกองหลัง ภาษาอะไรของมึง ไม่มีใครเขาทำกันนะฮะนี่คือแสดงให้เห็นเลยว่ามึงไม่มีสมาธิ ไม่ได้มีความละเอียดละออไม่ได้มีความรอบคอบไม่ได้มีความคิดอะไรเลย สักแต่ว่าแม่งเตะทิ้งทิ้งไปแม่งเตะเข้ามาหน้าปากประตูตัวเอง มันก็กลายเป็นโอกาสของคู่แข่งมันนำมาซึ่งลูกทุ่ม เนี่ยนะฮะแล้วไปซื้อมา ดอกูนะฮะไปซื้อมา ดูเหมือนอาโมริมเป็นคนเลือกด้วยเนี่ยเอาเอาเนี่ยเอามาจากเลเช่เลยในประเทศมีไม่เอา ไปเอามาจากกันโช <laughs> แล้วดูดิที่มาจากกันโช สองตัวแรกอ่ะเป็นไงล่ะ นะนี่ก็ไปเอามาแล้วเป็นไง นะ อยู่ดีๆแม่งเตะจุดพลุมาหน้าปากประตูตัวเอง เออ พ่อง <laughs> บิดามึงถึงแก่กรรมไอ้ตัดนะครับหลังจากนั้นอย่างที่ผมบอกหายนะ โดนตีเสมอ แล้วก็โดนขยโยกใส่นะฮะเสียประตูที่สอง ครึ่งหลังพยายามจะหือบ้างหืออือหน่อยนึงนะครับอย่าไปยอมง่ายๆ โดนอีกสองดอกนะฮะจากจากสองหนึ่งครึ่งแรกเป็นสามหนึ่งเป็นสี่หนึ่ง นะจัดไป นะครับเสียประตูง่ายๆแม่งทุกนัด แม้ว่าจะมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับก็ อย่างที่บอกอ่ะโอเคเข้าใจได้นะครับว่าไม่ได้เน้นอะไรแล้วในพรีเมียร์ลีก ไม่เหลือลุ้นเฮียอะไรแล้วก็โอเคตามนั้น แต่ก็ยังพอมีสิ่งดีๆนะครับอ่ะโอเคอย่างน้อยๆเนี่ย มึงโดนไป สี่หนึ่ง มึงยังรวมพลังนะครับ พยายามกู้หน้าคืนมาบ้างตีตื้นได้ สุดท้ายนะครับยิงคืนได้อีกสองดอกแพ้ไปแบบหวุดหวิดสี่ประตูต่อสามคือแพ้ สี่หนึ่ง เนี่ย มันน่าอับอายนะฮะมันแพ้แบบเสียหมา แต่แพ้แบบ สี่สาม มันก็ยังดูเออเฮ้ยมึงสู้หน่อยมึงแพ้แบบหวุดหวิด นะฮะไม่ได้ไม่ได้งอมืองอตีนไม่ได้แพ้แบบโอ้โหยอมให้เขาชำเราแบบ ไม่ขัดขืนอะไรแบบนั้นนะฮะนี่คือข้อดีอ่าอย่างน้อยๆก็ ไล่ตีตื้นขึ้นมานะครับ อีกเรื่องนึงนะฮะก็โอเค นะ เด็กๆอ่ะ มันต้องขัดเกลามันต้องสร้างกระดูกกันอีกเยอะกระดูกยังอ่อนนะฮะยังต้องการแคลเซียมกันอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นไทเลอร์เฟรดริกสันนะครับเจอบอมลูกโด่งเข้าไปนี่โอ้โหเป๋เลยเฮียไปไม่เป็นเลยมันขาดความนิ่งมันยังเด็กอยู่อันนี้อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ไอ้แฮร์รี่อาร์มาสนะคะลงมาแรกๆดูเหมือนทรงจะดีนะฮะหุ่นมะขามข้อเดียวใจสู้เล่นบอลหนักมีความเฉียบคมเด็ดขาดดี วันนี้พอไปเจอของจริงนะฮะไปเจอไอ้บริยงเอมโบโม หน้าขวาของเบรนท์ฟอร์ดเขาโอ้โหไอ้เฮียแม่งเผาเครื่องซะเละ แม่งพาทัวร์เข้าใจไหมพาทัวร์ นะสมัยก่อนผมก็เคยพาทัวร์นะพาทัวร์รอบห้องพาทัวร์รอบห้องไอ้สัตว์ รับเข้ากล่องไหมครับเข้ากล่องรถไฟไอ้เฮียนะฮะพาทัวร์แม่งโดนพาทัวร์เละเทะชิโดโอบิเป็นไงกองหน้าไอ้เฮียกูนึกว่าแรดฟอร์ดปลอมตัวมาเดินกระย่องกระแยงไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนนะฮะและจังหวะเข้าปะทะ นะครับ ความแข็งแกร่งดูมันแหมมันอ่อนแอนดูมันสนิมสร้อยยังไงชอบกลดูมันอืดๆเฉยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเอาเด็กลงมาก็ต้องก็ต้องให้เวลาอีกนะครับดูดาวรุ่งต้องดูกันนานๆจะมาดูประเดี๋ยวประดาวเพียงแค่ สามสี่ นัดไม่ได้ต้องดูเลยต้องให้โอกาสเยอะๆแล้วก็ดูไปเลยว่าเล่นได้หรือไม่ นะแต่ก็ยังโอเคที่ อ่าหนึ่งเมสันเมาส์ ทำประตูได้และและจังหวะที่ทำประตูเนี่ยผมชอบโอเคมันไม่ได้ว่ายิงสวยงาม อะไรนักหนาหรอกเพียงแต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในถูกที่ถูกเวลามันสอดจังหวะ หาจังหวะเข้าไปเนี่ยมันใช้นะครับมันใช้การอ่านเกมนะครับใช้สัญชาตญาณนะครับแล้วก็สุดท้ายจังหวะจบมันก็ทำได้เด็ดขาดนะครับ แล้วก็อเลฮันโดกานาโชเออนะทั้งยิง ทั้งจ่ายอ่าแอสซิสต์ด้วยทำประตูได้ด้วยนานๆจะเห็นแบบ ครบทั้งสองอย่างแบบนี้ทีนึงแล้วก็สุดท้ายอามัดดิยาโลนะครับ ลงมาเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คขวาโอ้โหแม่งคนละเรื่องกับไอ้ดอกูเลยไอ้เหี้ย นะครับดิยาโล นะมันมันลงมาแล้วมันเล่นบอลฉลาดกว่ามันคล่องแคล่วว่องไวกว่าแล้วมันก็ลากตัดในไปทำประตูได้ วิงแบ็กมันต้องแบบนี้นะฮะรับได้ รุกต้องจัดหน่อยกล้าเล่นกล้าเปิดไม่ใช่วิงแบ็กไอ้เหี้ยได้บอลปุ๊บเคาะไปเคาะไปเคาะมาไอ้เหี้ยคืนหลังแมนยูเนี่ยยันเตเลยเคาะไปเคาะมาคืนหลังเคาะไปเคาะมาเซตใหม่ไอ้สัตว์ดูแล้วมันน่าอึดอัด นะแล้วลืมบอกอีกอย่างมาไตเดอร์ลิก กลับมาไม่คุ้มเลยเห็นไหมครับเอามาลงแล้วก็เจ็บอีกก็ดูแล้ว วันพฤหัสนี้ไม่น่าจะลงเล่นได้อ่ะโอเค ก็ สำหรับเด็กผีทุกหมู่เหล่านะครับ ถึงตอนนี้เราต้อง ทำใจแล้วล่ะ นะทำใจแล้วก็ กลืนโลหิตนี่กลืนก้อนเลือดลงไปในลำคอ เพื่อประสานรอยต่อของหัวใจที่ปวดร้าว คือเราต้องเข้าใจให้ได้ต้องทำใจให้ได้ว่า พรีเมียร์ลีก ไม่มีความหมาย ไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วนะครับไม่มีความหมายอะไรแล้วเราต้องทุบหม้อข้าวทิ้งแมนยูทุบหม้อข้าวพรีเมียร์ลีกทิ้งแล้วทั้งหม้อข้าวแบบธรรมดาแล้วก็หม้อหุงข้าวไฟฟ้าทุบแม่งให้ทิ้งอ่ะไม่ใช่ทุบทิ้งแม่งพังไปหมดแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าตียูโรปาลีกไม่แตก <laughs> ไม่มีข้าวจะแดก รวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ไม่มีให้แดกด้วยขอบคุณครับ <laughs>